มาดูที่พัทยาบ้างนะคะอีกหนึ่งพื้นที่ที่การเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยไม่มีแผ่วกันเลยสักปีนะคะซึ่งสถานบริการในพัทยาจังหวัดชลบุรีจัดงานสงกรานต์กันอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะขณะที่ตอนนี้เมืองพัทยาเองนะคะก็เตรียมที่จะปิดชายหาดจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ เทศกาลสงกรานต์พัทยาค่ะคึกคักมากทีเดียวนะคะทางสถานประกอบการพัทยาหลายแห่งจัดงานสงกรานต์กันโดยเฉพาะพัทยาวอเตอร์สเปซค่ะที่งานนี้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะคะเดินทางมาเที่ยวเล่นน้ำสงกรานต์กันมีการแสดงโชว์มีการจัดให้เล่นน้ำให้นักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานค่ะซึ่งมีการให้บริการน้ำฟรีให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะโดยจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าฟรีตลอดเดือนเมษายนหรือว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยสถานประกอบการเมืองพัทยาหลายแห่งในช่วงวันที่ 18-19 เมษายนซึ่งเป็นวันไหลของพัทยาตอนนี้ผู้ประกอบการเตรียมความพร้อมแล้วนะคะในการจัดงานเทศกาลวันไหลให้กับนักท่องเที่ยวที่จะมาเล่นน้ำที่พัทยาค่ะ ส่วนบรรยากาศที่ถนน Walking Street เมืองพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีตอนนี้ก็คึกคักอีกเหมือนกันนะคะก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติที่สองมือเนี่ยถือปืนกันนะคะปืนฉีดน้ำค่ะเดินกันเข้ามาเล่นน้ำกันตลอดทั้งคืนในถนน Walking Street เนื่องด้วยว่าแหมต้องเข้ากับเทศกาลสงกรานต์ของไทยหน่อยละค่ะ โดยทั้งนี้ค่ะท่านพันตำรวจโทปิยพงษ์เอนสารสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจท่องเที่ยว 4 กองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 1 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวและอาสาสมัครก็จะคอยเดินออกตรวจคอยมองสอดส่องในเรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวป้องกันเหตุทะเลาะวิวาทแล้วก็การฉวยโอกาสลวนลามผู้หญิงพร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ตั้งแต่วันนี้นะคะสถานประกอบการสถานบันเทิงในเขตโซนเมืองพัทยาไม่ว่าจะเป็นซอยบัวขาวซอย6ถึง8ถนนเรียบชายหาดเมืองพัทยาแล้วก็ถนน Walking Street ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะมีนักท่องเที่ยวออกมาเล่นน้ำกันตลอดทั้งวันเลยล่ะค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้พัทยาโหสีสันคึกคักมากอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะซึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับวันไหลของพัทยา โดยการเล่นน้ำเขาจะแบ่งออกเป็น2โซนนะคะพัทยาก็คือวันที่ 18 เมษายนจะเป็นวันไหลนาเกลือส่วนวันที่ 19 เมษายนจะเป็นวันไหลของเมืองพัทยาค่ะซึ่งในวันนั้นเนี่ยจะมีคนออกมาเล่นน้ำกันทั่วทั้งเมืองเลยนะคะตั้งแต่พัทยากลางไปจนถึงพัทยาใต้ตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปจนถึง 23 นาฬิกาจะมีการปิดการจราจรด้วยค่ะเพื่อให้นักท่องเที่ยวนั้นได้เดินเล่นน้ำกันตลอดถนนชายหาดเมืองพัทยาค่ะ